เครกจะไปไหน
I'm going to วัดป่านานาชาติ
ไปทำอะไรคะ
I'm going to meditate for 7 days.
อือฮะ ดีใจไหม
Yes, I have a good heart.
<laughs> โอเค เดี๋ยวกำลังจะพาเครกนะคะ ปู้กับน้อยกำลังจะพาเครกไปส่งที่วัดป่านานาชาติเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ จะใช้เวลาจากนี้ประมาณ 30 นาทีนะคะ จะไปถึง เดี๋ยวพอไปถึงวัดป่านานาชาติ เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกทีเนาะ กำลังเลี้ยวเข้าวัดป่านานาชาติแล้วค่ะ เนี่ยให้น้อยดูป้าย เป็นสาขา 19 ของวัดหนองป่าพงนะคะ อยู่ที่ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวขับต่อไปอีกสักประมาณ 300-400 เมตรจะเป็นประตูวัดและทางเข้าวัด ที่มองเห็นเดี๋ยวให้น้อย ซูมใกล้ๆมองเห็นด้านซ้ายมือที่เป็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยค่ะ วัดป่านานาชาติ ด้านขวานะคะ น้อยด้านขวาจะเป็นลานจอดรถที่อยู่ด้านนอกบริเวณวัดนะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดในวัดกันนะคะ เนี่ยวัดป่านานาชาติมีคนมาถ่ายวิดีโอเนี่ย
อืม
รถต้นไม้เข้ามาแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ วันนี้น่าจะมีรถไปจอดนะคะเพราะว่าเขามาจาก นะคะมาถวายภัตตาหารเช้าเนาะ เนี่ยแน่นอน ทำไมรถเยอะจังอ๋อวันนี้วันพระ Today is วันพระ
Oh.
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย วันอาทิตย์คนเยอะอยู่แล้ว
คุณตา
โอ้คุณตาตีตด
จะได้ตนนู้นลูกไม่ได้ตั้งใจแกล้งคุณตาเด้อ
<laughs>
คุณตาเป็นเองเด้อ
คุณตาโตดลงจักรยานค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะหาที่จอดก่อนนะคะ เดี๋ยวจอดส่งใครนะคะ เนี่ยค่ะบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บรรยากาศเนาะวัดป่านานาชาติ
ทำไมจะต้องไปเดินไปส่งเคสด้วยเหรอ
ไปจอด บรรยากาศภายในวัดนะคะ ที่เห็นอาคารตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นศาลาฉันนะคะ จะมาถวายภัตตาหารก็จะมาถวายอยู่ตรงนี้เนาะ คนเยอะมากเลยอะ To you. Okay.
Good morning. This is Craig at Wat Pa Nanachat. Today I'm going to begin my 7-day stay here. It's a beautiful temple,
อ่าฮะ อ่าฮะ
it's a nice forest, and plenty of space for walking meditation.
<laughs>
Thank you. Bye-bye.
Okay, thank you. เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนะคะ ต้นไม้ใหญ่ เห็นหลังไวๆนั่นคือเครกนะคะ ส่งน้องแล้วนะคะ เครกกำลังจะเดินไปที่ กุฏินะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นออฟฟิศของวัดป่านานาชาติ เพราะว่าเครกเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดี ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สัก7วันนะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะกลับมารับเครกอีกทีหนึ่งนะ ที่เห็นตัวอาคารที่อยู่ด้านหลังต้นไม้นี่นะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นโบสถ์หรือว่าเป็นอุโบสถเนี่ยค่ะ จะเป็นที่ที่พระท่านจะทำประกอบศาสนกิจเนาะ แล้วก็ พอศาสนิกชนนะคะ มารับอาหาร มาถวายอาหารที่ศาลาแล้วนะคะ ก็จะ move ไปที่อีกศาลาหนึ่งนะ ที่ไปเพื่อสวดมนต์นะคะ พอสวดมนต์เสร็จแล้ว โยมนะคะ โยมก็จะกลับมารับประทานอาหารที่ศาลาเหมือนเดิมเนาะ วันนี้วันอาทิตย์วันพระด้วยค่ะ คนค่อนข้างเยอะเลย โอเค เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ